โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport นะครับเดี๋ยวพี่เจจะปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับก็คลิปแรก 3 คู่จาก 3 รายการครับไปที่เวลาเที่ยงคืนนะครับไปดูบอลลีกของเดนมาร์กซิลเคบอกอันดับ 8 จะเปิดบ้านเจออัลบอร์กอันดับ 9 ซิลเคบอก 36 แต้มจากการชนะ 9 เสมอ 9 แพ้ไป 7 นะครับ เกมล่าสุดเนี่ยบุกแพ้วีบรอกมา 1-2 ครับ ตัวหลักๆ คืนมานี้ก็ยูเนสเบดิก คัลลัมแมคโควัตกองหน้าเป็นทอนนี่ อดัมเซนนะครับ เจอกับอัลบอร์ก 23 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 8 แพ้ 12 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอลิงบี้มา 2-2 นะครับ ตัวหลักๆก็มาเทียสยอร์แกนเซน แคทเปอร์ ดาวิสันกองหน้าเป็นจอห์นเคลวินนะครับกองหน้าแทนซาเนียครับเจอกันฤดูกาลปกติเนี่ยเสมอ 1-1 บ้านซิลเคบอกบ้านอัลบอร์กอัลบอร์กชนะ 2-1 ก่อนเกมซิลเคบอกเป็นต่ออัลบอร์กไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับส่วนซิลเคบอกยังลุ้นอันดับ 7 เพื่อลุ้นโควต้าคอนเฟอเรนซ์ลีกหน้าวัดใจซิลเคบอกนะครับมีโอกาสจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขยับไปที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งไปดูบอลถ้วยรัสเซียรอบรองชนะเลิศนัด 2 ครับดินาโมมอสโกจะเปิดบ้านเจอ CSKA มอสโกนัดแรก CSKA เปิดบ้านชนะมาก่อน 2-1 กลุ่มความได้เปรียบนะครับดินาโมเกมล่าสุดบุกเสมอปารีมา 1-1 ครับมีอาตูโกเมสบีเตลโยกองหน้าเมนี่บาฮูปกองหน้าโมร็อกโกครับเจอกับ CSKA เกมล่าสุดบุกชนะโอเรนเบิร์กในลีกมา 2-1 มีอเลฮันโดกับเคลวินตัวบราซิลแล้วก็มีตัวเก่าอย่างมิเอเลมเปียนิชมิดฟิลด์บอสเนียนะครับแน่นอนก่อนเกมเขามองดินาโมมอสโกเหลื่อมนิดๆเงื่อนไขเนี่ย CSK มอสโกขอแค่เสมอจากเข้าชิงนะครับดูแล้วสูสีครับมีโอกาสออกเสมอครับซื้อ 2 มุมวัดใจ CSK มอสโกจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับปิดท้ายที่เวลา 1:30 ไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนิวคาสเซิลอันดับ 4 จะเปิดบ้านเจอพาเลซอันดับ 12 นิวคาสเซิล 56 แต้มจากการชนะ 17 เสมอ 5 แพ้ 9 เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มแมนยูมา 4-1 นะครับแน่นอนตัวหลักๆแดนกลางโตนาลีโจลิงตอนบูโน่กิมาไรส์แนวลุกเจคอบเมอร์ฟี่ฮาวิบานนัดที่แล้วยิง 2 ลูกหน้าเป้าเป็นอีซักแถมได้กอร์ดอนหายเจ็บกลับมาเป็นตัวเลือกอีกนะครับในขณะที่พาเลซ 43 แต้มจากการชนะ 11 เสมอ 10 แพ้ 10 เกมล่าสุดบุกแพ้แมนซิตี้มาเละ 2-5 นะครับ ก็ได้มาร์คเกฮีพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมครับแดนกลางวิลฮิวน่าจะกลับมายึดตัวจริงนะครับส่วน 3 แนวรุกก็เอเซอิสไมลาซาชองมาเตต้าเหมือนเดิมนัดแรกเจอกันเสมอ 1-1 ที่บ้านพาเลตก่อนเกมนิวคาสเซิลเป็นต่อนะครับแม่นิวคาสเซิลเนี่ยเอาแค่เสมอเนี่ยจะแซงฟอเรสต์ขึ้นอันดับ 3 ด้วยประตูได้เสียที่ดีกว่าแถมฟอร์มตอนนี้ชนะมา 4 เกมติดพาเลตเหนียวมาตลอดมาแพ้ซิตี้นะครับดูแล้วแม่โมเมนตัมไหลไปที่นิวคาสเซิลครับมีโอกาสดีต่อเนื่องจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูเก็บ 3 แต้มนะครับสรุป 3 คู่คลิปแรกชอบไปที่ซิลเคบอก CSK มอสโกและนิวคาสเซิลครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย